คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับสูตรตารางวัน ถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับหรือว่ากดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตร ตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC มิตรรักนะครับได้รับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสำหรับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่1นะครับที่ผ่านมา แตก3ตัวนะครับ536นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี ก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรนะครับจากทางช่องนะครับแอดก็บวกสูตรออกไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำไปตามสูตรนะครับตามตำราเช่นเคยนะครับจะโดนอกโดนใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันนะครับ ถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับในปีพ.ศ. 2500 นะครับผม68 แล้วนะครับผมก็เดินทางมาถึงครั้งที่17แล้วนะครับผมตั้งแต่นู้นนะครับตั้งแต่2 มกราคม จนถึง1นะครับกันยายนนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับออกอยู่ที่506356นะครับข้างบน356ข้างล่าง31นะครับแตก3ตัวตรงนะครับ536นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ ก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็จะมีอยู่3สูตรนะครับจะมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับผม เป็นเลขตารางวันนะครับจะมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณให้ชมวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณให้ชมวันจันทร์ออกอังคารคำนวณให้ชมวันอังคารนะครับแอดก็จะมาสรุปย่อยๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบนะครับที่ออกวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแอดได้5กับ6นะครับเข้าเต็มๆนะครับเม็ดเดียว5นะครับสำหรับ3ตัวแตกเลขผสมนะครับเม็ดเดียวคือ5วันจันทร์ที่ผ่านมาตรงกับวันที่1นะครับวันอังคารก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ได้รับชมคลิปนะครับก็ได้พาคอมเมนต์เข้ามานานแล้วแหละนะครับแอดก็เพิ่งได้ว่างอัดให้ ต่อไปก็จะเป็นวันที่16นะครับตรงกับวันอังคารเช่นเคยนะครับ เอาวันที่1วันจันทร์นะครับโทษที1วันจันทร์ นะครับวันที่1ตรงกับวันจันทร์1กันยานะครับ สำหรับต่อไปก็ตรงกับวันอังคารนะครับผมก็จะมีเลข0เลข3นะครับเลข6นะครับเลข7นะครับเลข1แล้วก็เลข9นะครับผมสามารถจับคู่จับวินเลข8คือเลขส่วนเกินนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับใครที่จับชุดวินวันอังคารนะครับเอาตัวเด่นนะครับชุดวินนะครับก็จะคัดให้นะครับสายวินนะครับก็จะมีอยู่ที่0 3 2 1 0 3 2 1 6นะครับแล้วก็9นะครับกับหัวด้วยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกัน นะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับที่สูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับผมชอบค่อยรับชมนะครับ เม็ดเดียวนะครับก็จะเป็นอยู่ที่ เน้นอยู่ที่6นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับอยู่ที่6นะครับตัวเด่น สำหรับ6นะครับแอดจะ วินให้เนาะ จะไล่ให้นะครับสำหรับพี่น้องที่จะ ชอบตัวไหนค่อยเอานะครับก็จะเริ่มจาก06 6006นะครับ61นะครับบวก62บวก63เท่ากับ64นะครับ65บวก66บวก67บวก68บวก69นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ เด่น6นะครับ สำหรับตีคู่นะครับผมเดี๋ยวจะตีให้นะครับในตารางเนาะ6นะครับตัวเด่น ตัวเด่นเด่นตัวนะครับ สำหรับ 6 ตัวเด่นเด่นตัว 6 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ นะครับ สำหรับในตารางที่คัดออกมานะครับ ก็จะวางนะครับผม 6 ก็จะมี36 67 65นะครับ64 46 66ก็อย่าลืมนะครับสายเบิ้ลประมาณนี้นะครับตัวเด่น5คู่หรือจะเอาไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่น6นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวแอดคัดให้จับวินเลยนะครับ สำหรับ ตัวเด่นนะครับชุด3ตัวนะครับเป็นเลขผสมนะครับ6 1 3 3 6 1 6 3นะครับ6 6 3นะครับ6 6 3นะครับ3 4 6 7 7 3 2 4 3นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็3 5 6นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อเด่น ชุด3ตัวเด่นนะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ6นะครับจะลองให้นะครับก็คือตัวรองนะครับถ้าได้2ตัวก็คือ3ลอง3จะวินในตารางให้เลย นะครับอันนี้คือตัวรองนะครับจะวินให้ก็จะมี0 3 3 1นะครับ3 2แล้วก็3 5นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรา นะครับจดไว้แคปไว้นะครับตามนี้นะครับสำหรับแนวทางสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ งวดที่แล้วก็มาแตก3ตัว3 5 6 6 3ชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือน ในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ FC รักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ